ครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชิม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ชื่อร้านโจ๊กแอนนี่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ บริเวณวงเวียน ใกล้ๆกับสถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมพอเห็น หน้าตาของ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นเส้นมาม่านี่คง น่าทานทีเดียวครับคุณผู้ชมนี่ครับกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นกุ้งตัวขนาดใหญ่ทีเดียวครับเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่ผมสั่งเป็นเส้นมาม่ามานะครับคุณผู้ชม น่าอร่อยทีเดียวครับนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านแอนนี่สถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวงเวียนนะครับนี่ครับ โจ๊กแอนนี่ครับเนี่ยกุ้งตัวใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองชิมดูน้ำซุปนะครับ ว่าจะอร่อยไหม นี่ครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ไม่ผิดหวังจริง ๆ ครับคุณผู้ชม